สวัสดีครับพี่น้อง FC สุภูสุขคนครับพี่น้องครับคำมอด ลำเพลิน Official นะครับ อ่าคลิปนี้ พาพี่น้อง ตอนนี้ลามาหอดแล้วนะครับ ลาองอิงมาหอดแล้วล่ะ
นี่ครับ ผมพี่ ผมเห็นยูทูบเบอร์ใหม่ครับ อู้ยูทูบเบอร์สวัสดีครับนี่ครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์ครับนี่ครับฝากช่องของ
อ่า
พ่อคำมอสอ่านี่ลำเพลิน Official ด้วยนะครับนี่ครับพี่น้อง
ฝากด้วยนะครับ
กดติดตามตอนนี้สองพันกว่าแล้วเนาะพ่อเนาะนี่ครับฝากกับช่องใหญ่เลยพ่อ
ครับผม อันนี้ช่องมหา
ช่องใหญ่ครับช่องใหญ่
ฝากช่องมหาน้ำเนฝากช่องช่องใหญ่ช่องใหญ่
ช่องใหญ่ครับ ช่องใหญ่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
นะครับ เออคำมอด ลำเพลิน Official อ่าอีหลามาแล้ว พี่น้อง
ใจเย็นๆเด้อครับ
โอ้อย่าเหยียบเท้าผมครับมาหาครับ
ได้เหยียบตีนกัน
มาหาเบิ้งมาหาเหยียบเท้าผมครับ
ขอโทษครับ เออขอโทษครับ
ครับเบิ้งป้ายป้ายเท้าผมเลยครับ
ขอโทษครับ
เอ้ป้าร้ายแล้วมาหานะ เอามาให้พ่อใช่ไหม ถุงเนี้ย
คือขับเร็วแท้ขับแห้งแท้
ปัด
เอาไปละติ
วันนี้เขามีชื่อตะขอนะ
โอ้ธนดลตัวนี้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อคำมอด คำมวลครับ
ครับ
ท่านโดนมารับลูกเป็นคนแรกเลย ไม่ใช่นะ
ฝากช่องธนดลในเด้อ คำมอดลำเพลิน Official
อ่ะช่องช่องฝากอะไรช่องชื่อช่องอะไรนะครับ
คำมอดลำเพลิน Official
โอ้คำมอดลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อผมว่าแซงผมแน่นะ
ครับ ครับมอดคำมอสคำมอสมอสสอเสือเด้อคนหาจ้ะ
คำมอส มอสเสีย วันนี้เป็นอ่า ยูทูบเบอร์
วันนี้วิวเฟอร์วันแรกนะ
โอ้ไม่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 ใช่วันแรกครับไม่ใช่
ไม่เป็นไรหรอกจะพา
ไม่ใช่แรกนะ
วันแรก
ธนดลจะพาย่างย่างอย่างเดียว
เออ ยูทูบเบอร์
อาบาวตุ้ย สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์แล้ว ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เนี่ยนะ เออ ต่อไปเนี่ยพุทธยืนซื่อๆเราถือกล้อง
ผู้ใดล่ะเซียวตัวนี้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแวะเซียวกัน
อ่ะไปเอามีมันจบกัน
<laughs> สวัสดีครับ โอ้เซียวตัวนี้แม่
โอ้ยเริ่มทำงานแล้วเว้ย
คือถอดฮะ
พอดีสวดมนต์ลงมาข้างล่างพอดี
บ่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แม่ครู่
จ้าสวัสดีครับ
ครู่เพิ่นได้เอา
อ่านี่เพราะว่า
เหรียญมาฝาก
เตี้ย
อยากให้พ่อคำมอดจำได้ไหมเราเป็น
ครับผม
FC ซึ่งกันและกันและผู้ลี่นี่ก็เสียแล้ว
ครับ จ้า
เคยตามเบิงตั้งแต่บ้านนานวลห้วยทับทัน
โอ้ยจำได้
ตลก ไม่ตลกกับอ่าปอยฝ้ายเราก็ตามไปจ้างสมัยนั้นจ้างแค่แสนห้า
ใช่ครับ ใช่จ้ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้อีกองค์หนึ่งนะคะนี่คือเงินที่ครูลีเกษียณเด้อมอบให้ให้ไปเฮงๆปังๆเพราะว่าเฮามีล้นเหลือเฮาก็ต้องแบ่งปันนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าขอบคุณหลายๆครับ
แบ่งปันให้ให้ให้ไปค้ำไปคูณนะคะ แล้วก็นี่คือองค์พระพิฆเนศของพ่อ้บ้าน
โอ ยนั่นแหละสิ่งที่ดี
ไปค้นเจอเป็นกองเลยค่ะ
จ้ะ
น้องสาวที่อยู่กรมศิลปากร เขาปลูกเสกให้นี่นี่คือสิบปีแล้วผู้ที่ปลูกเสกก็
ครับ
มรณะไปแล้วมีแต่เกจิอาจารย์ดังๆ
อืมจ้ะ
ก็อยากให้พ่อขมอดรวยๆ
สาธุ
จะแวะไปที่บ้านหาน้องตาลอยู่เนาะนะคะน้องเตยน้องตาลนั่นแหละอยากไป
สาธุครับ ยินดีครับยินดีครับแวะไปเลย
แต่ไม่รู้จุดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจะมาคุยนะจ้ะเพราะว่าเดินล่องกรุงเทพ
ครับครับ จ้ะ
จ้ะ
วันนั้นก็ไปดูนวนครที่ทักกันอยู่เลย
จ้ะ
เออนะคะ
อืม
ก็อยากให้เบิดหนี้เบิดสินแต่ว่าไม่ต้องกลัวทำดีได้ดีคิดดี
ครับ จ้ะ
ครูลี่ก็เคยเจอปัญหา แต่ครูลีก็แก้ปัญหาได้
ครับผม ครับ
นะคะ ไม่เล่นทุก
สติ
ค่ะ สติแล้วก็คิดปัญญาจะเกิด
สติมาปัญญา
จ้ะ
ถ้าสติเตลิดปัญญาหดหายทันทีนะคะเออ
ก็จะ คือจังหวันหมู่ก่อนเลยให้เขาสติเสลยกับ
ค่ะแมน
อืม
<laughs> แต่ว่าดึงตัวเอง
แมนค่ะ
จ้ะ
กลับมาได้มันก็
เพราะว่าเพราะว่ามือนี่นี่ตั้งใจสิมามอบให้นะคะ
ครับผม
รอจนว่า จนว่าคำฝนตก
นะไปพอดีไปสิ
ไป
ครับ
พาไปหาลูกสาวกันนะ
ครับ
ลูกสาวนั่นลูกสาวหูกันอยู่ค่ะก็แม่หน่อยค่ะก็บอกคนอยู่ค่ะทำช่อง
นี่
เออ
ไปไปตามดูนะคะ ฝากช่องนี้เถอะยูเตอร์
จ้าฝากช่องทางนู้นเลย
ยังบ่ทันแล้วเท่านี้ได้ ฝากช่องเลยนะ
แล้วก็ ช่วงนี้พี่น้องผู้ใดอยากสิร่วมทำบุญซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม
และวัดหลวงปู่สุขยโสธโรวันที่สิบแปดฝากผ่านบัญชีได้นะครับ
สวัสดีจ้า ครับ
เออ
ไอ้ที่ยังเกาะ
ฮะ บัญชี หรือบัญชี หรือบัญชีแต่ว่าทักมาที่หลังก็ได้ทักมาที่หลังก็ได้
โอ้ โอเคครับครับ ได้ละฮึ
ยิ่งเงินเลาะนั่นอยู่ใส่ลูกสาวไปใส่ระเบิด
นี่แล้วมาทางนี้
มาแล้วยูทูบเบอร์น้องไม่มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
เขาให้ลูกสาว
จ้า
จะสวดทำไม
พ่อพ่อสิไปเขาวัดทางไหนคือใส่มา
นี่พ่อสวดมนต์ลงมาจะนี่ พ่อก็สวดอย่างนี้ทุกวัน
เออ
ใส่กางเกง
บอก
โอ๊ย
อีจานบ้านภาษาเก่งใน อีหลี โอ้
โอ้ยดีอ่ะ
จานบ้านภาษาเก่งใน้
โอ ย
ได้ไปหน่อยมาแล้ว
เออ แม่หน่อยเสด็จแล้ว โอ้ยเมื่อวานคิดถึงจังเลยหนู
เว
พรุ่งนี้เจอกัน ครับบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
มวนจ้ะ
กินอย่าง ว่ารถมันหกพันโล
คือฮ้อนแท้
หนึ่งทุ่มสิบห้าที
อะไรนะ เออพูดดังๆ
เอาละพอลูกสองคนสิบสิบกันแล้ว
จะแบบปวด
เออทำไมมันพูดค่อยจังไม่เข้าใจเนี่ย
อ๋อมันเป็นจังไงกัน
เอาคลิปนี้ครับครับพอกันคลิปหน้าครับยันบัตรแก่มา
อย่าลืมบัตรหลวงปู่ด้วยนะครับ
อืม
อย่าลืมขายบัตรหลวงปู่ให้ด้วยนะ
หาแม่สุภาพกัน
อ๋อ
ที่สิบแปดนี้
แม่สวัสดีครับ พี่แม่ฝากช่องให้ลูกน้ำแน่
เอามีช่อง
<laughs> จ้า
ช่องหยัง
กักติกบ่คำมอสคำลำเพลิน Official นี่ติคืออีแม่นี่จ้ะครับหัวกระเฮ็ดบอสโจหัวก็อันเปิดให้มาคืนนี่
เฮงๆปังๆตัว
จ้าแม่
สมาชิกทุกคนนะครับเตรียมตัวเลย ซอยเที่ยซอยสนับสนุนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องคำมอส Official
ครับลำเพลิน Official นี่ล่ะ
Official แม่นบ่
จ้ะ
เพิ่นหัวแต่เฮ็ดช่องพี่น้อง
แม่นครับแม่
ฝากช่องคำมอส Official นำเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับอีแม่ครับ
ปังๆเด้อ
จ้าอีแม่เช่นกันเด้อแม่เด้อครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องขอพร อีแม่สุภาพนะครับเปิดช่องใหม่คำมอสลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวจังค่อยพอกันในคลิปต่อไปนะครับ กับคำมอสลำเพลิน Official ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตาม ให้ผมนำในเด้อพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีครับ